ห้องในที่นี้นะครับผมก็ขอถือโอกาสนี้นะครับพูดบางสิ่งบางอย่างกับลูกศิษย์ซึ่งพูดยากขึ้นเลยเพราะเป็นครู นะครับครูพูดกับครู แต่ผมพูดได้ผมก็เคยเป็นครูมาก่อนครับอันนี้ก็ เป็น คล้ายๆกับครั้งสุดท้ายที่จะเป็นลักษณะของในเชิงประเพณีหรือวัฒนธรรมที่เราจะต้องมาพบกันนะครับในพิธีไหว้ครูแล้วก็ก่อนที่จะจบไปก่อนนั้นแล้วก็มีปฐมนิเทศ อันนี้ก็เป็นการแสดงซึ่งนะครับ กิจกรรมแล้วก็การแสดงนะครับที่จะประทับใจอันหนึ่งซึ่งว่าพวก ผมก็ขอพูดในฐานะของผู้บริหารแล้วก็อาจารย์ ที่สอนพวกเรามาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วก็คิดว่าคงจะเป็นสิ่งที่ไม่ลืมในชีวิตของครูและอาจารย์ที่ได้มานั่งณที่นี้และขณะเดียวกันนะครับก็เป็นสิ่งที่ขอให้พวกเราก็ไม่ลืมนะครับประสบการณ์แล้วก็ครูที่นั่งในที่นี้แล้วก็ ไม่ลืมมหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยนะครับหลายคนก็บอกว่าไม่มีรามไม่มีเราเมื่อกี้ก็พูดนะครับแล้วก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยที่ให้โอกาสนี้นะครับกับสพฐ.ที่ร่วมมือกันนะครับจัดโครงการนี้ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ยกระดับครูขึ้นมาเพราะฉะนั้นการยกระดับเนี่ยก็ต้องให้คิดว่าเราเนี่ยได้โอกาสนะครับได้มาเรียนแล้วก็จงนำสิ่งที่เราได้ร่ำเรียนนั้นไปให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองประเทศชาติและก็บ้านเมืองต่อไปเราเนี่ยเป็นนะครับพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติเพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดี นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนั้นวันนี้ขอพูดนิดนึงนะครับก่อนที่นั่นก็คือเดี๋ยวผมก็เป็นห่วงว่าเราเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติอันนี้เป็นงานเชิงวัฒนธรรมก็เลยขอพูดฝากไปนิดนึงว่านะครับประเทศไทยของเรานั้นเนี่ยก็ได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับทั้งการศึกษาด้วยทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองก็เปลี่ยนแปลงไปหมดแต่สิ่งที่ ผมเป็นห่วงแล้วก็คิดว่าพวกเรารุ่นเราคงจะเป็นห่วงทุกคนก็คือวัฒนธรรมไทยซึ่งเปลี่ยนแปลงไปนะครับวันนี้ก็เป็นการแสดงออกซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามแล้วก็ควรที่ยกย่องและสรรเสริญ ครับวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นเห็นได้ว่าก็เปลี่ยนแปลงมานานแล้วแหละแม้สมัยก่อนก็อาจจะดูหนังภาพยนตร์ญี่ปุ่นหนังญี่ปุ่นเกาหลีก็เข้ามาแต่พวกนี้ก็เข้ามานะครับแล้วก็จะเปิดเป็นอาเซียนซึ่งเราก็จะต้องมีการผสมผสานวัฒนธรรมซึ่งก่อให้เกิดความเข้าใจอันดีในระหว่างมวลมนุษยชาติหรือในท้องถิ่นอันนี้ แต่สิ่งที่ ประเทศไทยได้พัฒนากันมาทั้งการศึกษานี่ก็เป็นสิ่งสำคัญก็ได้พัฒนามาแต่การพัฒนาของประเทศไทยจะเห็นได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง นะครับแล้วครูอย่างเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะต้องเอาใจใส่ในเรื่องนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมนะครับ ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยนะครับเห็นว่าในป่าไม้เราก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับบุกรุกกันจนหมดแล้วในทะเลก็หมดแล้วปลาก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ดินหรือทรัพยากรธรรมชาติต่างๆก็ ชำรุดทรุดโทรมไป ครับแต่สิ่งสุดท้ายที่เราจะทำให้สังคมอยู่ได้อย่างอื่นก็ฟื้นฟูได้แต่ถ้าวัฒนธรรมเนี่ยมันเสียไปเนี่ย ก็คงจะฟื้นฟูได้ยาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวัฒนธรรมนั้นถือว่าผมคิดว่าตอนนี้นะครับก็ เป็นบั้นปลายชีวิตราชการแล้วก็หลายๆคนก็ยังอายุน้อยๆนะครับก็คิดว่าคงจะต้องปลูกฝังวัฒนธรรมไทยต่อไป วัฒนธรรมไทยนั้นถ้าหมดไปเนี่ยสมบัติชิ้นสุดท้ายของชาติก็จะหมด เมื่อสมบัติชิ้นสุดท้ายของชาติหมดเนี่ยสมบัติชิ้นอื่นเราก็ฟื้นฟูไม่ได้นะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยเป็นสิ่งอันละน้อยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่อยากจะพูดก็คือไม่อยากจะพูดในเชิง สั่งสอนหรืออะไรนะครับแต่จะพูดในเชิงเตือนความจำว่าสิ่งต่างๆที่ได้รับความประทับใจจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้และคำปฏิญาณตนที่เราพูดไว้3ข้อนะก็ขอให้นำไปปฏิบัตินะครับแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ ปิติมากสำหรับครูบาอาจารย์ที่ได้ทำสิ่งดีๆนะครับให้กับพวกเรานำไปสานต่อให้เกิดความก้าวหน้าในชีวิตและเกิดความก้าวหน้าในสังคมครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอนะครับอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือ รวมทั้งนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์และบารมีของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ให้ลูกศิษย์ทุกคนจงมีความสุขในชีวิต มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตการงานแล้วก็คิดอะไรได้สมความมาตรปรารถนาและได้คิดในสิ่งที่ดีๆนะครับขอให้เป็นพรนี้นะครับได้บรรลุและนำความก้าวหน้า ทั้งชีวิตทั้งการงานและครอบครัวต่อไปสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณท่านผู้ช่วย